ของเมื่อวานวันที่ 13 มีนาก็เข้า 12 นะครับ 2 ตัวบนตรงๆเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่channel อาจารย์เขมกรนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับสูตรเจาะเลขวนหวยฮานอยเช่นเดิมนะครับ เป็นหวยฮานอยของวันที่ 14 มีนาคม พศ 2564 ครับ สูตรนี้ก็ให้ถูกกันมาอย่างต่อเนื่องเลยครับผม 10 ครั้งพลาดไม่เกิน 3 ครั้งเท่านั้น ของเมื่อวานวันที่ 13 มีนาก็เข้า 12 นะครับ 2 ตัวบนตรงๆเลยครับ นี่นะครับผมคลิปของวันที่ 13 นะครับ เป็น 12 นะครับที่อาจารย์ได้ให้ไว้ ส่วนของวันนี้จะคำนวณในเลขอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปคำนวณเลขของวันนี้ช่วยกดติดตามช่องให้อาจารย์ก่อนนะครับ กดติดตามนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาคำนวณเลขของวันนี้กันดีกว่าครับ วิธีคำนวณก็ง่ายๆนะครับ เริ่มจากดูผลรางวัล 3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างของ 7 วันล่าสุด แล้วหาเลขที่ออกน้อยที่สุด เลขที่ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วก็เลขไหลครับ เริ่มจากเลขที่ออกน้อยที่สุดก่อนนะครับ ของวันนี้ก็จะได้เป็นเลข 0 ครับ 7 วันนี้ยังไม่ได้ออกเลยนะครับ แล้วก็เลข 1 ออกไปแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขที่ไม่ได้ออกมาหลายวันนะครับของวันนี้ก็จะได้เป็นเลข 0 กับเลข 8 ครับผม และสุดท้ายก็เป็นเลขไหลของวันนี้ก็ได้เป็นเลข 2 4 6 ก็ได้ตามตารางนี้นะครับสำหรับเลขหลักๆของวันนี้ ต่อไปแล้วก็มาหาเลขเด่นกันครับ เลขเด่นของวันนี้ก็จะได้เป็นเลข 0 1 8 และ 3 ครับ อาจารย์ฟันให้เหลือ 2 ตัวสำหรับเล่นเลขรุ่นเลขวิ่งนะครับ อาจารย์ฟันให้เป็น 0 กับ 8 ครับ เป็นเลขเด่นหลักนะครับ เลขเด่นรองอาจารย์ก็ชอบ 3 เหมือนกันครับ ส่วนเลข 2 ตัวอาจารย์ให้ 08 09 02 03 04 และ 05 81 82 83 84 85 และ 86 ครับ กันเลขเบิ้ล 00 กับ 88 นะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ส่วนเลข 3 ตัวบนอาจารย์จะลงเป็นรูปภาพให้ในกลุ่ม Line VIP นะครับ ในกลุ่มก็ยังมีทีเด็ดหวยฮานอยพิเศษฮานอย VIP หวยลาวแล้วก็หวยไทยด้วยครับ สนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างคลิปหรือช่องทางบนหน้าจอได้เลยครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ